สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นช่วงการหยุดรบระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่การสู้กันในเวทีนานาชาติไม่หยุด การแสดงออก การฟ้องนั่นฟ้องนี่ตามมามากมาย ต่างกรรมวาระเดียว กัมพูชามีข่าวว่าจ้างบริษัทต่างชาติในการทำหน้าที่สื่อสารกับนานาชาติ ซึ่งต้องยอมรับว่ามีผลพอสมควร แต่นานาชาติก็ต้องเข้ามาดูเองอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนทุกอย่างในตอนนี้เหมือนหยุดนิ่ง ก็เป็นเพราะอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานข้อมูล และต้องยอมรับว่าเรื่องราวระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ได้เร่งด่วนในสายตานานาชาติ ก็เดินหน้าไปแบบช้าๆ ทั้งเรื่องการวางทุ่นผิดอนุสัญญาออตตาวาและการโจมตีพลเรือน แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ถูกตอบสนองค่อนข้างเร็ว ก็คือเรื่องปราสาทพระวิหาร เรื่องนี้มันเกี่ยวกับ UNESCO เรื่องมรดกโลก คนละองค์กรกับอนุสัญญาออตตาวาหรือว่าอนุสัญญาเจนีวา unesco ก็มาจาก United Nations Education Scientific and Cultural Organization แปลเป็นไทยก็คือ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ การประกาศมรดกโลกก็ประกาศโดย unesco ถ้าประกาศว่าเป็นมรดกโลกแล้ว จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจในสิ่งนั้นๆ ในแง่ของการท่องเที่ยว และสามารถขอรับการช่วยเหลือด้านงบประมาณจาก unesco เป็นกรณีได้ ก็คือกรณีฉุกเฉินเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือว่าสงครามที่ส่งผลกระทบต่อมรดกโลก ข้อที่สองการอนุรักษ์ งบประมาณในการจัดการ ข้อที่สามการเตรียมความพร้อมในกรณีเพื่อเสนอชื่อขึ้นเป็นมรดกโลก ซึ่งการช่วยเหลือไม่ได้เยอะมาก ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อโครงการ ก็ประมาณ สองล้านสามแสนหกหมื่น บาท แต่ว่าสามารถระดมทุนช่วยเหลือจากต่างชาติได้ ในกรณีปราสาทพระวิหาร กัมพูชาฟ้องไทยว่าโจมตีมรดกโลก ทำให้ unesco ต้องเข้ามาดูเข้ามาสอบสวนตามหน้าที่ ซึ่ง unesco อำนาจก็ไม่ได้มีมากมาย แต่มีผลในการโน้มน้าว ยู เอ็น และนานาชาติได้ กัมพูชาหวังจากตรงนี้ เพราะเกมของกัมพูชาก็คือ ดึงนานาชาติเข้ามากดดันไทยอยู่แล้ว แน่นอนว่ากัมพูชาคงฟ้องหมดว่าไทยตั้งใจโจมตีปราสาทพระวิหาร ไทยตั้งใจจะยึดปราสาทพระวิหาร ทั้งจากคำพูดและการกระทำจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยที่เคยพูดไว้ แต่กัมพูชาก็มีการละเมิดกฎ มีการใช้พื้นที่ปราสาทเป็นฐานทางการทหาร แน่นอนว่า unesco จะมา เขมรคงเคลียร์ออกไปหมดแล้ว แต่คิดว่าไทยคงเก็บหลักฐานไว้ชี้แจงเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของ unesco ในกรณีการใช้กำลังทางการทหารโจมตีสถานที่ที่เป็นมรดกโลก ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง มีบทลงโทษภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ หนึ่งถือเป็นอาชญากรรมสงคราม ตามธรรมนูญกรุงโรมของศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือว่าศาล ไอ ซี ซี การจงใจโจมตี มีบทลงโทษผู้กระทำผิด รวมถึงผู้สั่งการ ส่งตัวขึ้นศาล โทษจำคุกสูงสุด สามสิบ ปี หรือว่าจำคุกตลอดชีวิต ข้อที่สอง เป็นการละเมิดสัญญากรุงเฮก ข้อที่สาม มีผลกระทบก็คือ ขึ้นบัญชีตัดงบ ดูทรงแล้วกัมพูชาหวังว่าจะดำเนินคดีไทย ในข้อหาอาชญากรรมสงคราม เรียกร้องค่าเสียหาย และหวังผลให้ ยู เอ็น เข้ามาจัดการปัญหานี้ ทำลายความน่าเชื่อถือของไทยในสายตานานาชาติ ส่วนในกรณีใช้มรดกโลกเป็นฐานทหาร หรือว่าที่มั่นทางการทหาร ก็เป็นความผิดร้ายแรงตามกฎหมายระหว่างประเทศ หนึ่ง ละเมิดอนุสัญญากรุงเฮก สอง สถานที่นั้นสูญเสียการคุ้มครองทันที เป็นเป้าหมายทางการทหารได้ มีสิทธิ์โจมตีได้ ภายใต้เงื่อนไขความจำเป็นทางการทหาร หรือว่า military necessity ก็คือโจมตีได้โดยชอบธรรม ข้อที่สาม มีความผิดในข้อหาอาชญากรรมสงครามเช่นกัน และอาจพิจารณาถอดถอนสถานที่ออกจากบัญชีมรดกโลก นี่คือเรื่องราวของกฎกติกาเกี่ยวกับมรดกโลก กรณีปราสาทพระวิหารจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลย เอาตรงๆเขมรมาเดินเกมได้ดีกว่า และเขมรน่าจะเป็นคนฟ้องเป็นโจทก์เหลี่ยมของเขมร แอดมินบอกมาเสมอว่าต้องทันเกม รบอย่างเดียวไม่จบต้องต่อสู้ในเวทีนานาชาติด้วย ถ้ามองจากรูปการเขมรคงฟ้องมาตั้งแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทย ประกาศว่าจะยึดปราสาทพระวิหาร ตั้งแต่การปะทะรอบแรก ในตอนนั้นหลายคนออกมาวิจารณ์ว่าเจ้าหน้าที่ไทยไม่ควรพูดแบบนั้น เพราะศาลโลกตัดสินไปแล้ว เขมรจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เขมรฟ้องว่าไทยมีเจตนาที่จะยึดปราสาทพระวิหาร ละเมิดศาลโลกเข้าทางเขมรอีก แต่ว่าในตอนนั้นไทยก็ไม่ได้โจมตีปราสาทพระวิหาร แต่ว่ามีข่าวว่าเขมรใช้พลสไนเปอร์ไปวางกำลังในตัวปราสาท ก็เพื่อโจมตีไทย คิดว่าไทยไม่กล้าโจมตีไปที่ตัวปราสาท จนไทยไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่พิพาทได้ ในตอนนั้นเขมรก็พาคณะผู้สังเกตการณ์ เอ โอ ที ลงพื้นที่ค่อนข้างบ่อยที่ปราสาทพระวิหาร จนมาถึงการปะทะรอบที่สอง ไทยมีการโจมตีเครนของเขมรที่บริเวณปราสาทพระวิหาร ซึ่งเขมรใช้เป็นที่ติดอุปกรณ์ในการสอดแนมฝั่งไทย ซึ่งข่าวที่ออกมาก็ไม่ได้มีมากนัก แต่ว่าหลังจากที่มีการเจรจาหยุดรบแล้ว เขมรมีการเอาภาพความเสียหายของตัวปราสาทพระวิหารออกมาเผยแพร่ อ้างว่าฝ่ายไทยโจมตีมรดกโลก ฟ้องร้องเรียนไปยังนานาชาติ จนนำมาสู่ UNESCO มาลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ หลายคนอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไร บอกตรงๆขึ้นอยู่กับการแก้ข้อกล่าวหาขึ้นอยู่กับหลักฐานข้อเสียเปรียบของไทยก็คือมีการพูดก่อนว่าจะมีการโจมตีว่าจะมีการยึดปราสาทพระวิหารเหมือนการตั้งใจไต่ตองไว้ล่วงหน้าข้อได้เปรียบของไทยก็คือมีภาพชัดเจนว่าเขมรใช้บริเวณปราสาทพระวิหารเป็นฐานทหารของเขมรถ้าไทยเก็บหลักฐานชัดเจนว่าเขมรมาตั้งฐานก่อนที่คนของไทยจะพูดว่าจะยึดปราสาทเขมรก็ไปไม่เป็นและถ้าไทยมีหลักฐานว่าโจมตีอย่างไรแค่ไหนโจมตีใส่ทหารเท่านั้นไม่ได้โจมตีตัวปราสาทเลยเขมรก็จบเพราะไทยสามารถทำได้ตามกติกาเขมรอาจจะบอกว่าต้องเอาทหารเข้าไปในตัวปราสาทเพราะว่าไทยประกาศว่าจะยึดมันก็ฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่อยู่ที่การชี้แจงด้วยหลักฐานเอกสารนะครับ ถ้าให้แอดมินประเมินคดีนี้ความเสียหายของปราสาทพระวิหารไม่มากเท่าไหร่ไม่ได้พังแบบรุนแรงเสียหายบางส่วนและไม่ชัดเจนว่าเสียหายจากอะไรแต่ถ้าไทยอธิบายได้ส่งหลักฐานว่าเขมรใช้เป็นฐานทหาร UNESCO ก็คงออกมาแนวประณามทั้งคู่และก็ให้รักษากติกาทั้งสองคนยอมเสียเงินสนับสนุนในการซ่อมแซมถามว่ามีโอกาสที่ UNESCO จะถอดปราสาทพระวิหารออกจากมรดกโลกหรือไม่มันก็มีโอกาสแต่ว่ามีน้อย และก็ต้องยอมรับว่าประเทศฝรั่งเศสมีอิทธิพลใน ยู เอ็น พอสมควรแม้ว่าไม่มากแต่ถือว่ามีและการคงสถานะปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกไว้เป็นการปรามทั้งสองคนได้ดีกว่าถ้าถอดออกจากมรดกโลกโอกาสซัดกันเละไม่เกรงใจมันมีสูงเหตุการณ์จะรุนแรงกว่านี้สรุปคิดว่าเขมรไม่ได้อะไรจากคดีนี้มากนักผิดหวังตัวเองโดนประณามด้วย ยู เอ็น คงไล่กลับมาคุยกันสองคนเหมือนเดิมยังไม่พอที่ ยู เอ็น จะเข้ามาแทรกแซงได้